นาทีมีอะไรเนาะนะคะใส่บาตร
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชิ
โอ้ข้าวโพดต้มนะคะ
กกอกนะคะ มา
ข้าวต้มมีถุงมา
ใส่บาตรนะกระตบยายอุ่นยายอุ่นก็ใส่แล้ว
ใช่ไปแล้ว
ยายอุ่นใส่แล้ว
เกิดไม่ทันนะคะ เพราะว่ามาแต่กรีดยาง
ไปกรีดยางบ่
เพิ่งมาจ้ายายเพิ่ง
บ่
มานึ่งข้าวเนาะทันไหมทันไหมละอุ่นข้าวโพดด้วยนะคะ โอ้ยกลัวจะไม่ทันฮะ
แม่พี่
จะแม่จะว่าแม่จะนี่นะ
เมื่อไรได้ยาย
บอกก็เชื่อว่าแม่เมื่อมาค่อยแม่ของเราจะข้าวว่า
เออ แล้วค่อยยังหลัดอันมันได้อยู่นะคะแต่ว่ามันกลิ่นคล้อนมันอัน
คลิกลง
มันมีงามนะนะฮะค่อยเรามาเขาจะกินดูสิหรอก
กำลังค่ะ
คลิกลงแล้วมันเกี่ยว
มันมันน้อยนึงมันเอามาต้มพอดีเหลือเชื่อบาทนี่ละแต่เราอยู่บ่เท่ากินกับข้าวบ่
อืมได้อยู่พอเท่ากินกับข้าว
จ้ะยายอุ่นมาแล้วนะ <laughs> ยายอุ่นเสร็จใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วยายนะ
อืมเรียบร้อยเลยได้
อืมเพราะว่ายายตื่นเช้ามาก็เตรียมทุกวันนะคะเตรียมใส่บาตร
ใช่นะ ยายนะใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่เรามันเรียกหลาย
บอกจะมี
ไป
อย่างนะคะเกือบไม่ทัน
เพิ่นอัน มาแต่เช้าพุ่นยายยังไม่ออกมาไปไหนโน่วะลูกโทษเพิ่นละออกแต่เช้าก็เด้อเฮ้ยอยากเวลาอยู่วะเออ
เดี๋ยวเก้าอี้ยายก่อน
เออ นี่เด้นี่ไม่ได้อันชื่อนี่
ได้ยายขันคนละขันอยู่
อัสลีนี่ บอก
จ้ะ
ผ้าหาองค์แล้วก็เอาอันนี้ชื่อห้าอัน
ค่ะ
ก็ตื่นแต่ตีสามไปไม่ได้นึ่งข้าวก็เท่าตีสี่ฟังเทศน์เสียโกน
อืมเช้าหลังตอนมัน
เออ
มันเย็น
ฟังเทศน์เสียโกนเลยตีสี่แล้วก็ลุกมานึ่งข้าวล่ะ
ก็เหลือนั่นน่ะยายบ่ตงบ่
เออ
เอ็มโดมาทำอะไรย่า
ไม่ผ้า
โอ้กันนี่นี่นี่
คุณ
ยายอันนั้นมาอีก
คุณหน่อย
เออ มาแต่โคราชนะ
โอ้คุณหน่อยบ่
คุณเออ
อืมเท่า
ยายหน่อยมาอีก
โอนโอนอันนั้นนะจำได้ว่าเขาไปแจ้งผู้ใหญ่ไม่ทันไปมาเมื่อคืนนี้ว่ะ
มาจากไหน
มาจากโคราช
ห่วย
อืม
มาแล้วไม่ได้กักตัวก่อนบอก
นั่นล่ะเพิ่นว่าจะกลับบ้านนี้ว่ะจะกลับเมื่อนี้แหละสุภาข้าวไม่ติดมือหน่อยก็พะลุยังติดกระดาษ
สิจ่อยไปอยู่ในเล่ม
คะ
สิจ่อยไปซุ่มหาเล่ม
จ้ะ
บอกเลยครับถ้าบ่เห็นไปแล้วอย่าพลาดแม่เห็นหน้าเขาจะได้
เพิ่นว่าเขาไปเพราะว่า
เอาไปประชุม
แล้วเอารถใหญ่ไปบ่เหอะไปเฮือนนำแน่สามแม่พี่
ฮะ
กันไม่ได้รถไป
ทางไป ทางเราเยอะๆน้ำกรดทางเราก็เหลือมันก็
เออ ว่าไปตอนเช้านี่บอกอาจารย์ ไปตอนเช้านี่ละว่าแหละ ไปซื้อกับข้าวอยู่เฮือนผู้ใหญ่แหละไม่เตะไม่ไปบ่พอเตะ ไม่เตะไม่ไปสำนักผู้หลวงบ่
ไป ไป
อ๋อกินได้รายการอินอาหารเชอะเราก็มีไปได้เรา
<laughs> มีจัง
ไปผู้หลวงอยู่บ่
บรรยากาศยามเช้าค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ หมอกลง หมอกลง เป็นเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ อันนี้มันสิเข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูหนาว
จะลงเยอะนะคะ แต่อย่าว่านะหมอกไปหมอกมาเป็นหมอกฝน
หมอกเยอะมาก
แม่นยาย มื้อนั้นก็หมอกไปหมอกมาก็เป็นฝนโอ้ยในมื้อนี้ก็หมอก
สงฆ์นะครับ จะมีส่วนร่วมนะครับเกี่ยวกับการดูแลป่า นะครับในเขตบริเวณพื้นที่รับผิดชอบนะครับของวัดนะครับ แต่ในปีนี้นะครับเพิ่งจะ ระบุ นะครับเจาะจงลงมานะครับ การประชุมการ ร่วมรับฟัง นะครับ วัดนะครับอยู่กับป่า นะครับเพื่อที่จะให้ทางวัดนะครับดูแล นะครับป่าอุทยานนะครับบ่ว่าจะเป็นปลูกป่าทำแนวกันไฟ นะครับ ต่างๆนะครับเกี่ยวกับ การบำรุงรักษาป่านะครับ ซึ่งทาง กรมนะครับอุทยานแห่งชาติภูผายน นะครับก็ได้เลือกนะครับสำนักสงฆ์ในเขตบริเวณใกล้เคียงนะครับก็มีอยู่ห้าแห่ง นะครับภูหลวงของเฮา นะครับ แล้วก็ทางวัด บกสูงนะครับของที่นะครับ แล้วก็ทางภูบรรณารักษ์นะครับบางบัวสูงวัดถ้ำผาป่อง นะครับ บ้านห้วยเรา นะครับ สำนักสงฆ์ภูหยวกนะครับบ้านหนองคอง บ้านสุขสวัสดิ์นะครับเพิ่งก็ได้เชิญนะครับ เจ้าสำนักนะครับเจ้าที่ นะครับเจ้าสำนัก เจ้าห้องและเจ้าสำนักนะครับในเขต นะครับบริเวณนะครับ พื้นที่วัดนะครับที่ยัง เป็นที่พักสงฆ์อยู่นะครับ ที่พักสงฆ์ถ้ำคูหาสวรรค์นะครับอันนี้เจ้าที่เพิ่นมาถามผม นะครับผมก็หาตามข้อมูลนะครับบ่เห็นนะครับที่จริงก็เป็น วัดภูหลวงนะครับบ้านเฮานะครับไปขึ้นอยู่ทางเทิง นะครับทางป่าไผ่นะครับตรงที่พระอาจารย์เพิ่นเคยอยู่นะครับเพิ่นเลยตั้งชื่อไว้นะครับ เพิ่นก็เลยมาถามนะครับเจ้าที่ผมก็ว่าบ่มีนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับก็คือภูหลวงของเฮานะครับ เพิ่นก็เลยนัดนะครับ นัดเจ้าสำนักนะครับทุกสำนักและกับเจ้าที่ ส่วนราชการนะครับที่รับผิดชอบนะครับ ออกมาอบรม นะครับ อบรมนะครับแล้วก็ แนะแนวนะครับเกี่ยวกับ ที่พักสงฆ์นะครับที่จะอยู่ อยู่ในเขตอุทยานนะครับ ที่เฮ็ดให้เราจะอยู่ร่วมกันได้นะครับแล้วก็เพิ่นก็สิมอบหมายนะครับ ป้าย นะครับ ป้ายแผนที่นะครับในเขตรับผิดชอบนะครับของแต่ละวัดนะครับให้ดูแลนะครับในมื้อนี้ นะครับซึ่ง หมายกำหนดการนะครับก็เริ่ม นะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่ง นะครับ แปดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงนะครับ แปดโมงกับผู้ร่วมพิธีนะครับ นะครับเข้าร่วมนะครับอยู่สำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับหัวหน้าศูนย์ประสานงานนะครับกล่าวรายงานนะครับ และเก้าโมงสามสิบเป็นต้นไปนะครับ ทางท่านประธานนะครับท่านนายกนะครับ นายกเทศบาลนะครับก็กล่าวเปิดงานนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ตามเจ้าที่นะครับ เจ้าที่เพิ่นจะ ให้ความรู้นะครับความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการพุทธอุทยาน ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับตลอดจนความร่วมมือนะครับในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับป่าไม้และสัตว์ป่านะครับ แล้วก็ตอบข้อซักถามต่างๆนะครับแล้วก็พักเบรกนะครับเวลาสิบโมงครึ่ง นะครับหลังจากนั้นก็เข้าพิธีนะครับ พิธีถวายแผนนะครับรังวัดนะครับเขตพื้นที่ที่ สำนักสงฆ์แต่ละแห่งนะครับต้องรับผิดชอบนะครับก็คือห้าแห่งนะครับ อาจจะดูแลป่านะครับซอยทาง เจ้าหน้าที่นะครับ กระเที่ยงนะครับก็กินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับแล้วก็ปิดนะครับ ปิดการอบรมก็ถือว่า เสร็จพิธีนะครับก็ในมื้อนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับพี่น้องชาวบ้านกกอกของเรา นะครับทางพระอาจารย์เพิ่นก็ มีนะครับญาติโยมนะครับมีโรงทานมีอย่างมานะครับต่างๆนะครับ ก็อยู่วัดนะครับ ทาง เจ้อุ้มเพิ่นก็นำกาแฟโอวัลตินนะครับมาเลี้ยงนะครับ กับทางสำนักสงฆ์ทั้งห้าแห่งนะครับพร้อมกับญาติโยมทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าที่เทศบาลนะครับเข้าร่วมพิธีนะครับ อันนี้ก็ในฐานะเฮาเป็นเจ้าภาพนะครับขอเชิญนะครับ พี่น้องชาวบ้านเฮานะครับเข้าร่วมอบรมนะครับ กันหลายๆนะครับ เจอกันอยู่วัด นะครับพระอาจารย์นะครับสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับเวลาแปดโมงครึ่งเป็นต้นไป นะครับสำหรับผมนะครับก็มีเรื่องที่จะแจ้งประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้นะครับ ขอสวัสดีครับ
นี่ก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่นิ่มเงินนามเป็นผู้ประกาศ ประชุมนะคะ ที่วัดภูหลวงสำนักภูหลวงนะคะ วันนี้นะคะ ย่าก็ จะไปโน่นแล้วนะคะ ไปวัดภูหลวงนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะย่าก็จะ ไป สำนักครูหลวงนะคะพอดี ผู้ใหญ่ประกาศเนาะ สาว นะคะย่าก็จะ ไป ที่โน่นนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ